สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะพามาดูนะครับพระพุทโธคุณแม่บุญเรือนนะครับพิมพ์ติ่งใต้บัวนะครับเนื้อผงพุทธคุณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับนะตาขวาตรงนี้ครับจะมีติ่งขีดคมๆครับในร่องตาขวาตรงนี้ครับตรงนี้นะจะมีติ่งนะครับนะเป็นติ่งก้อน สาเหตุที่เรียกว่าบัวใต้ติ่งเพราะว่ามีลักษณะนูนๆนะครับตรงใต้บัวนูนๆแล้วเป็นลักษณะจมๆลงไปตรงนี้ มีติ่งนะครับนูนอยู่บนบริเวณมือซ้ายมือเรานะครับนะเป็นติ่งติ่งคมๆครับนูนออกมา ในซอกจีวรนะครับตรงนี้ครับเป็นเส้นแซมเล็กๆครับองค์ที่ติดชัดก็จะเป็นเส้นคมมากเห็นไหมครับตรงนี้ก็เป็นลักษณะเส้นคมมากครับนะครับพลิกด้านหลังมาครับคำว่าพุทธครับจะเป็นลักษณะโค้งแล้วก็หางจะตัดนะครับหางเขาจะตัดจะไม่แหลมคมนะครับนะยันตรงม้วนตรงนี้นะครับนะนะครับยันโทตรงนี้ข้างในจะมีติ่งเป็นติ่งขีดออกมาขีดเกินออกมาคมๆตรงเลนยันตรงนี้ครับจะมีเส้นซ้อนออกมาครับเป็นเส้นปีกซ้อนออกมา ยันตรงล่างครับเหมือนตัวสระอิแต่ปลายจะมีความแหลมคมแต่ตรงหลังจะไม่แหลมคมทื่อนะครับปลายจะมีความแหลมคม ตรงนี้จะทื่อนะครับส่วนเนื้อพระผงพุทธคุณครับจะเป็นออกผงน้ำมันนะครับนี่ครับเห็นไหมจะมีรอยปริเป็นธรรมชาติพระที่เก็บไม่ดีโดนอากาศนะครับเนื้อพระจะมีลักษณะเป็นเม็ดนะครับเม็ดพุทธคุณเม็ดดำๆนะครับเม็ดดำๆเม็ดขาวๆตามซอกพวกนี้ครับเห็นไหมเนื้อจะมันๆออกน้ำตาลหน่อยสวยๆยินดีรับเช่านะครับนะหลักหลายๆหมื่นนะครับนะใครมีนะครับ
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ